ครับหน้าเป็นธรรมชาติครับทาครีมนะครับ ท่าแรกนะครับ ท่าแรกนะครับคือท่านะครับ ลูบคางครับท่าลูบคางนะครับให้เอานะครับ นิ้วนางนะครับ แตะเลยเหนือหูไว้นะครับแล้วลูบใต้คางขึ้นมาเหนือหูครับ สลับกันครับซ้ายขวาครับท่าแรกท่าลูบคางนะครับ มันจะกระชับหน้านะครับเห็นไหมครับท่าแรกคือท่าลูบคางครับ นับประมาณ สามครั้งก็ได้ครับหนึ่ง สอง สามไปสี่นะครับ สี่ครับเห็นไหมครับมันกระชับปุ๊บ ท่าที่สองนะครับเมื่อเราลูบคางแล้วใช่ไหมครับง่ายๆครับคือท่าเช็ดปากครับท่าเช็ดปากดูนะครับมันจะกระชับใบหน้าเราขนาดไหนครับ ดึงมาครับดึงจากนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านะครับลูบคางเช็ดปากแล้วทีนี้นะครับคือท่าปิดตาครับ ให้มันอยู่อุ้มมือนะครับปิดตานะครับสองข้างแล้วก็ดึงมาให้ถึงจนคิ้วแล้วครับถึงปลายหูติ่งหูครับ เห็นไหมครับถ้าปิดตานะครับ ลูดเข้ามาครับมันจะดึงริ้วรอยตรงนี้นะครับให้เรากระชับครับ อ่านะครับนับสี่นะครับท่าแรกที่บอกนะครับคือลูบคางปึ๊บ ท่าลูบคาง ท่าลูบปาก นะครับท่าปิดตาครับ ถูหูครับ ถูหูเข้าไปนะครับให้มันกระชับหน้าครับ ถูเข้าไปครับ นี่คือท่าถูหูนะครับ อ่า ถูหูแล้วนะครับเสยผมครับมาเรามาเสยผมกันนะครับจับตรงปลายคิ้วนะครับ ให้ชี้ตรงปลายคิ้วนะครับแล้วก็ลูบเสยเข้ามา แล้วก็เหมือนกับเราสวัสดีนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ดันขึ้นมาครับ เสยผมครับ ดึงมาตรงลำคอสองข้างนะครับมันจะแก้ปวดแก้เมื่อยด้วยดึงเข้ามานะครับ ให้ดูท่าข้างหน้านะครับท่าเสยผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับท่าง่ายๆพวกนี้นะครับมันจะกระชับหน้านะครับรู้สึกว่าหน้าเราจะหน้าเราจะกระชับขึ้น เอาใหม่นะครับเริ่มแรกนะครับ อ่ะผมใช้ครีมเป็นตัว